ตื่นแล้วเหรอ ฮะ ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอไอแอ๊กครั้งเดียวตื่นแล้ว ไอแอ๊กครั้งเดียวตื่นแล้ว โอ้โหกลิ้งไปนู่นเลยครับ กลิ้งไปนู่นเลยครับตอนนี้ กลิ้งไปนู่นเลย นี่คือเบาะที่พ่อนอนเมื่อคืนนี้ หนูก็ ไป ถึงนู่นเลยเหรอ ถ้า มากิ้งกลับมาแล้ว กลิ้งกลับมาเอาไปอีกแล้ว กลิ้งกลับมานี่มานี่มานี่ มันจะตกแล้วนะ ครับสำหรับบรรยากาศตอนเช้าของเขาก็ตื่นตอน 6 โมง จะครึ่งแล้วนะครับ ก็ ถ่ายทำให้ดูเพียงเท่านี้นะครับเก็บไว้ให้เขาดูตอนโต อันนี้แหละสวัสดี จ้ะ